สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีที่จังหวัดบุรีรัมย์ วันนี้เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบสี่นาทีสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปยังโรงเรียนห้วยราชพิทยาคมอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์ ทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสวจังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งโปรดให้ออกหน่วยปฏิบัติงานร่วมกับหน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ มีผู้ป่วยได้รับการตรวจรักษาโรคทั่วไปบริการแพทย์แผนไทยและทันตกรรมรวม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คน ส่วนใหญ่ป่วยด้วยโรคระบบกล้ามเนื้อโรคระบบทางเดินหายใจและโรคระบบทางเดินอาหาร ในการนี้ทรงเยี่ยมและพระราชทานเงินสงเคราะห์แก่ผู้ป่วยนำเฝ้าอายุ หก เดือนถึง สามสิบเก้า ปีรวม ห้า คน ซึ่งป่วยด้วยโรคท่อทางเดินน้ำดีตีบอุดตันและตับแข็ง โรคกระจกตาย้วย โรคมะเร็งกระดูกและตัดข้อเท้าข้างซ้าย โรคมะเร็งหลอดอาหารและโรคไตวาย โดยทรงซักถามอาการของผู้ป่วยอย่างใกล้ชิดด้วยทรงห่วงใยและมีพระวินิจฉัยร่วมกับแพทย์และส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์และโรงพยาบาลรามาธิบดี โดยทรงรับผู้ป่วย สิบหก คนเป็นคนไข้ในพระราชานุเคราะห์ จากนั้นพระราชทานเข็มเครื่องหมายกรรมการและอนุกรรมการ เข็มเครื่องหมายพอสว เข็มพระนามาภิไธยสว และโล่แก่เจ้าหน้าที่และอาสาสมัครพอสว จังหวัดบุรีรัมย์ รวม สองร้อยยี่สิบเจ็ด คน เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ หลังปฏิบัติงานเพื่อช่วยเหลือในการให้การรักษาพยาบาล ป้องกันโรค ส่งเสริม และฟื้นฟูสุขภาพอนามัยของประชาชนในท้องถิ่นทุรกันดารห่างไกลอย่างต่อเนื่อง ซึ่งจังหวัดบุรีรัมย์เป็นจังหวัดแพทย์อาสาลำดับที่ ยี่สิบเจ็ด ตั้งแต่ปี สองพันห้า ร้อยสิบสาม ปัจจุบันมีบุคลากรทางการแพทย์และอาสาสมัครเป็นสมาชิกรวม สามพันสี่ร้อยหกสิบสาม คน ในปีนี้ได้ออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวรวม สิบเอ็ด ครั้ง และยังจัดกิจกรรมเฝ้าระวังทางทันตสุขภาพของนักเรียนชั้นประถมศึกษาในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน สอง โรงเรียน มีนักเรียนได้รับบริการทันตกรรมรวม หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่ คน และออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ณโรงเรียนบ้านหนองยาง อำเภอนางรอง เพื่อถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์มีผู้รับการตรวจรักษา สามร้อยแปดสิบห้า คน โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้เลขาธิการมูลนิธิพอสวนำสมาชิกพอสวจังหวัดบุรีรัมย์ประกอบด้วยแพทย์พยาบาลบุคลากรทางการแพทย์และอาสาสมัครเฝ้าและร่วมกันขับร้องเพลงใจดวงหนึ่งถวายก่อนพระราชทานพระดำรัสเกี่ยวกับการทรงงานพอสวเพื่อช่วยเหลือราษฎรการทรงงานด้านสัตวแพทย์ในโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานพร้อมพระราชทานพรแก่สมาชิกพอสวจังหวัดบุรีรัมย์
วันนี้ที่ พี่มานี่นี่ ถ้าประเมินละสามหน ติดกัน ก็ มีวันแรก วันแรกที่ไหนนะคะ
ที่อำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษพระพุทธเจ้าค่ะ
ค่ะ มันไกลมาก จากที่พัก แต่ว่าก็ พี่แม้จะหนักเพียงไหน ก็ยังสู้ ได้ได้เจอ น้องๆพอสว พี่ก็มีกำลังใจแล้ว
จากนั้นพระราชทานถุงยังชีพแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์และผู้แทนหน่วยทหารตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนรวม หนึ่งร้อย ชุด ก่อนเสด็จกลับทรงเยี่ยมราษฎรที่มาเฝ้ารับเสด็จจำนวนมาก โดยการเสด็จมาทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีจังหวัดศรีสะเกษ สุรินทร์และบุรีรัมย์ตลอด สาม วันนี้ ส่งผลให้สมาชิกพอสวทุกจังหวัดมีกำลังใจในการปฏิบัติงานรักษาดูแลผู้ป่วยในถิ่นทุรกันดารเพื่อสืบสานพระปณิธานต่อไป จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ ดิฉันปิยณีเทียมอมพร สวัสดีค่ะ